ทีนี้เราไปแลกกันแค่ภูเก็ตกันมั่งค่ะหลังจากที่เราได้แหล่ข้าวได้ติดตามข่าวกันมาค่ะพี่เบาเกลียง
ครับ
จากกรณีที่มีผู้ปกครองของเด็กอายุ สิบสอง ปีนี่แหละค่ะ ไปร้องเรียนนะว่าหลานชายเนี่ยค่ะ ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แล้วทีนี้ก็ทำให้น้องเนี่ยตาบอดแลไม่เห็นค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะท่านก็มีการประชุมนะคะแรงที่จะติดตามข้อเท็จจริง เบื้องต้นพบว่าเกิดจากโรคไซนัสเฉียบพลันค่ะ แล้วก็เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย แต่ว่าก็มีการเตรียมประสานที่จะให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ โดยนายณรงค์วุ่นซิ้วนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ได้ประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะมาติดตามข้อเท็จจริงจากกรณีดังกล่าวนี้แหละค่ะ โดยคณะแพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็รายงานว่าเด็กชายนนทพัฒน์อายุ สิบสอง ปีนี่แหละค่ะ คือน้องไปฉีดวัคซีนแรกวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ ก็คือ สิบ วันก่อนที่ที่มาโรงพยาบาล แล้วก็เข้ารับการรักษาในวันที่ หก ธันวาคม หกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม หกสิบห้า คณะแพทย์ก็ได้ทำการรักษาค่ะ แล้วก็รวมกันทำการวินิจฉัยโรค พบว่าน้องนะคะ เป็นอาการของโรคไซนัสอักเสบเฉียบพลัน ถูกไซนัสจากเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียนี่มีชื่อว่า Staphylococcus aureus ค่ะ มีอาการเยื่อหุ้มสมอง แล้วก็เนื้อสมองเอ่อเนื้อสมองเนี่ยอักเสบ รวมไปถึงกระดูกรอบๆโพรงไซนัส แล้วก็กระดูกรอบเบ้าตาเนี่ยอักเสบกัน โดยโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ เขาก็ได้ให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียทางหลอดเลือดดำ รวมกับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียชนิดหยอดตา แล้วก็ให้ยากินเนี่ยไปกินต่อแค่บ้าน
อืม
ก็คือแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการผ่าตัดค่ะ
อืม
โดยวิธีการส่องกล้องในวันที่เจ็ดธันวาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับผม
อืม
จากการประชุมของทีมแพทย์และคณะกรรมการวินิจฉัยนะครับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนยืนยันตรงกันว่าการฉีดวัคซีนและและการป่วยของน้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเท่านั้นอาการตาบอดเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียไม่ได้เกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีน สำหรับสำนักงานพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตนะครับได้เข้าช่วยเหลือทุนสงเคราะห์สำหรับครอบครัวและจดทะเบียนเป็นผู้พิการครับเพื่อให้ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนและจะเข้าสู่กองทุนคุ้มครองเด็กเพื่อช่วยเหลือทางการศึกษาและการรักษาพยาบาลส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ปกครองครับ
ค่ะ อันนี้คือหมอเขาก็ยืนยันมาแล้วเนาะว่า
ก็ ถือว่าอาการมันเกิดขึ้นใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนะครับ
อืม ค่ะ